ที่นี่สถานีนาสารโดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีรถที่ ขบวนรถที่ชานชาลาที่1เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่448รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกไปทางสถานีสุราษฎร์ธานี โดยสารมีแต่สารเป็นที่เรียบร้อยและบรรดาสิ่งของสำหรับของท่านขึ้นจากหาที่นำขบวนได้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ บอกจากสถานีนาสารรับส่งผู้โดยสารไปอยู่รถห้วยมุดสถานีพระนาไปรถคลองยาสถานีเขาปูเป็นสายต่อไปตามลำดับครับ